<sighs> จัดไปที่หน้าพี่สิครับ โอ้ย เออไม่เป็นไรยังพอให้อภัยคงไม่มีอะไรเลวร้ายกว่านี้แล้วละมั้ง ฆ่ากูเถอะมาเปลี่ยนตอนสองวิสุดท้าย โคตรพี่มหากาพย์ทีมนรก ฆ่ากูเถอะ
อืมเรียกว่าทีมหายากทีเดียว เอลสุกลาง ลาสโรม แล้วก็ในทีมไม่มีฟาร์มป่าร้อยเกมเจอสักตา <laughs> ดวงดีจัดๆ
เอาวะมันมาถึงขั้นนี้แล้วสุดท้ายก็ต้องลงมือเล่นให้เต็มที่แล้วค่ะหวัดดีค่ะลิงจะหนีไปไหนก็ พุกดักตัดโอ้ยเกือบไม่ได้แล้วไงล่ะ อ้าวสวัสดีค่ะเอามังกรเอ้ยเอา dark กันเหรอคะ มากเลยไม่มี skill ตามนิดเดียวเว้น สู้ชีวิตแล้วมันก็ต้องสู้ให้สุดค่ะหวัดดีค่ะเจยุย แล้วไปดัน creep ตัวนั้นเข้าป้อมทำไมวะน่ะเฮ้ยนี่คือไม่มีใครคิดที่จะมากันปงกันป้อมมาทำอะไรหน่อยเลยเหรอวะโอ้โหทีมกูไปไหนหมดเนี่ย เจยุ้ยกูขอลากไปสักตัวตัวเดียวก็พอตัวเดียวก็พอโอ้โหสวยฟอเรนขอบคุณช่วยสวยโจ๊กสวยฟอเรนมาเลยเกือบนอนแห้งแล้วกู ดักพุ่มดักพุ่มสวยจังหวะนี้นี่ไงสุดโอ้โหระยะแค่นี้มึงยังจะพลาดอีกเหรอแลสโอ้โหน้ำตากูจะไหล มันคงไม่มีอะไรเลวร้ายกว่านี้แล้วล่ะมั้ง อือหือ คำนี้มันไม่ใช่คำด่านะไอ้ลิงโง่ไอ้ลิงโง่ไอ้คำนี้มันไม่ใช่คำด่านะฮะมึงขี้เหยียดยังเหยียดอะไรประเทศเราก็ไม่มีอะไรที่ไปเหยียดเขาเท่าไหร่นะลิงใจเย็น นี่มันเกมบ้าอะไรวะเนี่ย
อ้าวเฮ้ยไอ้ลิงนี่ไง นี่ไงหมันเขี้ยวปากมากมึงอะ
มากเอ้ยถ้าจะแพ้ก็
ขอแพ้สมศักดิ์ศรีหน่อยแล้วกันนะเจยุย
เฮ้ยเอาวะสู้เต็มที่แล้ววะ
อ้าวไงหวัดดีลิงมึงเหรอคำพูดหมอหมอคำพูดหมอหมอกัดฟันนะกูกัดฟันจริงนะมากเลย
โอ้โห แล้วกูแตกไปสามสองทางแล้วเหลือทางเดียวไม่ ไม่ได้โปรดได้โปรดมาเอ้ยโอ้โหกูทำเต็มที่แล้วอะ แล้วก็แพ้แบบตุยเย่ เอลสู่กลาง ลาสโรมทีมไม่มีป่า แถมฝ่ายตรงข้ามปากดีอีกโอ้ชีวิตดาวที่เพิ่งได้มาจากการเล่นฉี่เมื่อเช้าก็หายไปอีกแล้ววะ เป็นเกมที่ดีนะ เป็นเกมที่ดีนะ แต่มึงต้องเอา report กูไปแล้วล่ะฮะลาส ระยะแค่นี้มึงยังพลาดอีกอะฮะมึงด้วยเอลโซถึงมึงจะไม่ได้โยนอะไรแต่การเลือกตำแหน่งมึงไม่ดีมึงไอ้ต้นตอของความโยนครั้งนี้เลย